สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนหงรอเฮนะฮะเจมส์เพียร์สยืนยันว่าลิเวอร์พูลมีแผนเสริมทัพผู้เล่นใหม่อย่างน้อย 3 รายในช่วงซัมเมอร์นี้ สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับที่ณตอนนี้อาจจะกำลังเผชิญกับตลาดการซื้อขายนักเตะที่วุ่นวายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าหลังจากที่ณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่สามารถคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมได้เลยแม้แต่คนเดียวแม้ว่าที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลจะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมมากมายหลายคนแต่จนถึงณตอนนี้นะครับยังไม่มีนักเตะรายชื่อคนไหนที่กำลังมีข่าวว่าใกล้ที่จะย้ายเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์เลยแม้แต่รายเดียวซึ่งนั่นก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างออกมาแสดงความเป็นกังวลว่าลิเวอร์พูลจะมีการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของเจมส์เพียร์สสายข่าวชื่อดังจาก The Athletic ก็ได้ออกมา รายงานข่าวที่น่ายินดีเมื่อวานนี้ว่ามีคำยืนยันที่แน่นอนแล้วและชัดเจนว่ากองหลังนั้นจะไม่ใช่ตำแหน่งเดียวที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะปรับปรุงแต่การเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังนั้นคือเรื่องเร่งด่วนที่ลิเวอร์พูลกำลังจะทำแต่ว่าณตอนนี้ก็มีสิ่งที่เป็นความชัดเจนเพิ่มเติมก็คือลิเวอร์พูลกำลังวางแผนเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับคนใหม่เข้าสู่ทีมแน่ๆอีกหนึ่งรายด้วยกันรวมไปถึงการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งตัวรุกทางริมเส้นนั้นก็คืออีกหนึ่งตำแหน่งที่ทางลิเวอร์พูลกำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน โดยตอนนี้เห็นได้ชัดเจนว่าอาร์เนอร์ สล็อตนั้นได้ประเมินแล้วว่าตัวของเขานั้นต้องทำการเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งไหนบ้างหลังจากที่เข้ามาทำงานกับลิเวอร์พูลอย่างจริงจังในช่วงปรีซีซั่นโดยเฮดโค้ชรายนี้ยืนยันว่าต้องการเสริมทัพใน 3 ตำแหน่งนั้นก็คือกองหลังกองกลางตัวรับและตัวรุกริมเส้นซึ่งนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลกำลังมีโอกาสที่จะมีการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมพร้อมกันทีเดียวถึง 3 คนเลยด้วยกันนะฮะและนั่นอาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนต้องดีใจกันเนื้อเต้นอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้มันก็คือความชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะมีการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน โดยในตอนนี้มีรายงานมาว่าริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาและไมเคิลเอเวิร์ดนั้นกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังกันอย่างเต็มที่และลิเวอร์พูลก็มีการเจรจากับผู้เล่นรายต่างๆที่พวกเขาต้องการคว้าตัวมาร่วมทีมแล้วหลายๆเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ปรากฏออกมาเป็นข่าวเท่าไหร่นักเพราะนั่นถือเป็นสไตล์การทำงานของลิเวอร์พูลที่มีมาช้านานแต่ในเมื่อทางด้านของเจมส์เพียร์สได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นว่าลิเวอร์พูลจะมีการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ต้องรอลุ้นกันได้เลยว่าทีมรักของพวกเรานั้นจะมีการเปิดตัวผู้เล่นใหม่ตอนไหนกันได้เลยนะฮะ เผยจุดยืนล่าสุดต่อตำแหน่งกุนซือทีมชาติอังกฤษของเจอร์เก้นคล็อปหลังจากที่แกเรธ เซาเกตประกาศลาออกเมื่อวานนี้ เจอร์เก้นคล็อปนะครับอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้มาเปิดเผยความรู้สึกที่ชัดเจนที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวในหน้าที่การงานครั้งต่อไปของเขาหลังจากที่เมื่อวานนี้แกเรธ เซาเกตได้ประกาศลาออกจากการเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจนทำให้ณตอนนี้มีเสียงเรียกร้องจำนวนมากจากแฟนบอลทีมสิงโตคำรามอังกฤษว่าพวกเขาควรที่จะแต่งตั้งให้เจอร์เก้นคล็อปให้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษในทันที โดยณตอนนี้นะครับทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษนั้นมีเวลาเพียงอีกแค่ 7 สัปดาห์เท่านั้นในการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ให้เข้ามาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากแกเรธ เซาเกตโดยด่วนที่สุดหลังจากที่ในเร็วๆนี้ทีมชาติอังกฤษจะมีคิวลงทำการแข่งขันฟุตบอลเนชั่นลีกรอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติสาธารณรัฐไอร์แลนด์ในวันที่ 7 กันยายนนี้โดยทีมชาติอังกฤษนั้นกำลังหวังว่าจะได้ตัวเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนใหม่ก่อนที่ฟุตบอลโปรแกรมดังกล่าวนั้นจะเริ่มต้นขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเชื่อได้ว่าทีมชาติอังกฤษนั้นจะต้องพบกับเรื่องที่ยากลำบากในการพาตัวผู้จัดการทีมในวัย 56 ปีรายนี้เข้ามารับงานดังกล่าวอีกครั้งเพราะดูเหมือนว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะแสดงความชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวของเขานั้นขอเวลาพักผ่อน 1 ปีเพื่อชาร์จพลังซึ่งนั่นก็หมายความว่าทีมชาติอังกฤษมีโอกาสน้อยมากที่จะได้ตัวเจอร์เก้นคล็อปไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เพราะณตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปกำลังพักผ่อนตามโปรแกรมที่เคยวางเอาไว้ ทางด้านของเอียนดอยนักข่าวจากลิเวอร์พูลเอโคก็ได้ออกมายืนยันอีกเสียงว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้นและไม่มีทางเป็นไปได้ที่เจอร์เก้นคล็อปนั้นจะกลายเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษคนต่อไปซึ่งนั่นก็ขึ้นอยู่กับคำพูดและการกระทำล่าสุดของอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลรายนี้เหมือนชัดเจนมากๆว่าเจอร์เก้นคล็อปต้องการเวลาพักผ่อน1ปีเต็มดังนั้นตัวของเขานั้นจะยังคงไม่มีความคิดที่จะพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอดังกล่าวนั้นจะถูกส่งมายังทีมยักษ์ใหญ่แค่ไหนก็ตามทีสรุปก็คือบอสของเราจะไม่รับงานเป็นผู้จัดการทีมให้กับสโมสร ใดๆอีกต่อไปแล้วจนกว่าจะครบกำหนดพักผ่อน1ปีตามที่ตัวของเจอร์เก้นคล็อปนั้นเคยแจ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้ดังนั้นเจอร์เก้นคล็อปจะไม่ใช่ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนใหม่ต่อจากเกเรธ เซาเกตอย่างแน่นอนนะฮะ ด่วนเรอัลมาดริดวางแผนสัญญากับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยดาวเตะลิเวอร์พูลก็สนใจที่จะย้ายทีมเช่นกันหลังเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้นนะครับ เรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นแล้วนะฮะลิเวอร์พูลของเราถึงกับต้องสะดุ้งเทนส์อเล็กซานเดอร์โนสนโยกซบเรียลมาดริด มีรายงานอัปเดตข่าวใหญ่ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อมีรายงานถูกระบุออกมาว่าสโมสรเรอัลมาดริดนั้นได้ทำการติดต่อกับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เดือนที่แล้วโดยแชมป์ลีกลาลิกาสเปนยืนยันว่าพวกเขาเตรียมแผนการเดินหน้าเซ็นสัญญากับแบ็คขวารายนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและข้อเสนอครั้งสำคัญนั้นกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ โดยเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้นทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้มารายงานว่าทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนนั้นกำลังจับตาดูสถานการณ์ของสตาร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้อย่างใกล้ชิดหลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนนั้นเหลืออยู่กับลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้นซึ่งทำให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนนั้นสามารถย้ายออกจากลิเวอร์พูลได้ในราคาถูกโดยล่าสุดได้มีรายงานข่าวที่น่าตื่นตะลึงออกมาจากทางด้านของคริสเตียนฟอลสายข่าวชื่อดังจากเบลได้ออกมาระบุว่าความสนใจของเรอัลมาดริดที่มีต่อเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนนั้นจริงจังและเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆและเรอัลมาดริดก็ได้มีการติดต่อกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนมาตั้งแต่เดือนที่แล้วโดยนักข่าวรายนี้ระบุต่อไปว่าดาวเตะของลิเวอร์พูลรายนี้ก็มีความสนใจอยู่พอสมควรเลยทีเดียวที่อยากจะย้ายไปร่วมทีมแชมป์ลาลิกาสเปนฤดูกาลล่าสุดและมีโอกาสที่ตัวของคนนั้นจะเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยถ้าหากมีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากเรอัลมาดริดยื่นเข้ามา โดยณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในภาวะกดดันอย่างหนักและต้องการที่จะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมโดยด่วนที่สุดเนื่องจากโจเอล มาติปเพิ่งจะลาทีมไปและเวอร์จิล ฟานไดค์ก็มีอายุมากแล้วแต่สำหรับในส่วนตำแหน่งของแบ็คขวานั้นอาจจะมองได้ว่าการแจ้งเกิดของคอนเนอร์ บลัสลีย์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนั้นอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยเพราะลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในความเสี่ยงที่อาจจะเสียนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวในฤดูกาลหน้า ถ้าหากว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่นั่นไม่ประสบผลสำเร็จ แม้ว่าที่ผ่านมานั้นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนนะครับจะเคยยืนยันมาตลอดว่าไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเลยเพราะต้องการเป็นตำนานของสโมสรแห่งนี้ที่ตัวของคนนั้นใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลมาตั้งแต่วัยเด็กแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรอัลมาดริดนั้นคือความสำเร็จรอเขาอยู่ตรงหน้าและที่สำคัญนั้นก็มีจูดเบลลิงแฮมเพื่อนสนิทของเขาเป็นนักเตะตัวชูโรงอยู่ที่นั่นดังนั้นอาจจะกำลังเป็นจุดเปลี่ยนให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนตัดสินใจว่าจะเลือกความสำเร็จกับเรอัลมาดริดหรือเลือกที่จะเป็นนักเตะตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลนะฮะโอ้โห ทั้งนี้นอกจากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแล้วนะครับเวอร์จิล ฟานไดค์กับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ก็เป็นอีก2แข้งแกนหลักของหงส์แดงที่เหลือสัญญากับสโมสรแค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับท่านผู้ชม กิเลียน เอ็มบัปเป้เผยความจริงเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องลิเวอร์พูลในการเปิดตัวกับเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ กิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับเผยหมดเปลือกปัดข่าวลิเวอร์พูลมุ่งหน้าสู่เรอัลมาดริดตามฝันของเขา กิเลียน เอ็มบัปเป้ยอมรับตรงๆว่าเขาได้ปัดข้อเสนอจากหลายทีมเพื่อตามไล่ล่าความฝันในการเล่นให้กับเรอัลมาดริด เจ้าหนูซูเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสคิเลียน เอ็มบัปเป้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ซานติโกเบอร์นาเบลไปเมื่อวันอังคารหลังจากโบกมือลาปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งสัญญาของเขากับทีมดังฝรั่งเศสสิ้นสุดลงในช่วงต้นฤดูร้อนปิดฉากช่วงเวลาสุดดราม่า ดาวเตะในวัย 25 ปีนะฮะตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดมานานแล้วแถมยังมีปัญหากับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมาเพราะอยากย้ายไปสเปนใจจะขาดแต่เรอัลมาดริดไม่ใช่ทีมเดียวที่อยากจะได้ตัวเอ็มบัปเป้แฟนๆลิเวอร์พูลคงจำได้ดีว่าชื่อของเอ็มบัปเป้โผล่มาเกี่ยวกับหงส์แดงบ่อยแค่ไหนเขาเกือบที่ย้ายไปแอนฟิลด์ในปี 2007 และมีข่าวลือว่าเขาคุยกับจอห์นเฮนรี่เจ้าของทีมลิเวอร์พูลนาน 2 ชั่วโมงบนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเพื่อตัดสินใจก่อนที่จะออกจากสโมสรโมนาโก แม้จะย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ก็ยังมีข่าวกับลิเวอร์พูลไม่เลิกแต่ในการเปิดตัวกับเรอัลมาดริดเอ็มบัปเป้พูดชัดเจนว่าเขาไม่คิดที่จะไปทีมไหนเลยนอกจากราชันชุดขาว ผมรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึงเขาบอกผ่าน 90 มิลผมได้ข้อเสนอจากหลายทีมแต่ผมก็พูดเหมือนเดิมถ้าผมจะออกจากปารีสผมจะไปมาดริดผมคิดไว้แล้วมันคือความฝันของผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ในฟุตบอลแต่นี่คือสิ่งที่ผมชัดเจน การย้ายไปเรอัลมาดริดสำเร็จเอ็มบัปเป้เสริมว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติมันคือความฝันในวัยเด็กของผมผมรอวันนี้มานานแล้วตอนนี้มันเป็นจริงแล้วความฝันมันประเมินค่าไม่ได้ความฝันของผมก็คือการเป็นนักเตะเรอัลมาดริดและตอนนี้ผมทำได้แล้วและครอบครัวดีใจมากๆเพราะเขารู้ว่าผมพยายามแค่ไหนกว่าจะมาถึงจุดนี้ผมมีความสุขมากจริงๆนะครับ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายอันดับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกภายใต้ของอาร์เนอร์ สล็อต ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตและมีโปรแกรมเดินทางไปอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกาในปลายเดือนนี้โดยเฉพาะกับเรอัลเบติส อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การจะเริ่มต้นฤดูกาลพรีเมียร์ลีกด้วยการไปเยือนอิปสวิชทาวน์ทีมน้องใหม่ในวันที่ 17 สิงหาคมและเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดในเกมแรกของสล็อตที่แอนฟิลด์ในสัปดาห์ถัดไป ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จาก Global North Sport ก็ได้ออกมาทำนายผลการแข่งขันฤดูกาลใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งระบุว่าลิเวอร์พูลจะจบฤดูกาลในอันดับที่ 3 จบด้วยคะแนน 80 คะแนนตามหลังอาร์เซนอล 6 คะแนนและตามหลังแชมป์อย่างแมนซิตี้ถึง 14 คะแนน แต่เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยู่ในอันดับที่ 4 ถึง 9 คะแนนและหากเป็นไปตามนี้ลิเวอร์พูลจะพลาดแชมป์ลีกแต่ยังได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเหมือนกับฤดูกาลที่แล้วส่วนทีมที่จะต้องตกชั้นไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพได้แก่ อิปสวิชทาวน์ วูล์ฟแฮมป์ตัน และนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนเอเวอร์ตันจะจบอันดับที่ 13 และรอดจากการตกชั้น เจ้าของหงแดงลิเวอร์พูลจอห์นเฮนรี่ถอนตัวซื้อสโมสรบอกโดแล้วแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะครับเจ้าของทีมลิเวอร์พูลได้ถอนตัวจากการเจรจาเพื่อซื้อสโมสรบอกโดสโมสรในฝรั่งเศสที่กำลังประสบปัญหาอย่างหนักแล้ว บอกโดกล่าวว่า FSG อ้างถึงค่าบำรุงสนามในอนาคตบวกกับความไม่แน่นอนทั่วไปที่เกี่ยวกับเสถียรภาพทางด้านการเงินของฟุตบอลฝรั่งเศส FSG ยืนยันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าพวกเขาอยู่ในช่วงเริ่มต้นการเจรจาเกี่ยวข้องกับข้อตกลงในการซื้อทีมแชมป์ฝรั่งเศส 6 สมัย สโมสรบอกโดนะครับถูกปรับไปอยู่ในนาซิยงนาว 1 หรือลีกระดับ 3 เป็นการชั่วคราวโดยหน่วยงานเฝ้าระวังทางด้านการเงินของฟุตบอลฝรั่งเศสหลังล้มเหลวในการให้การรับประกันสำหรับฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ซึ่งสโมสรกำลังยื่นอุทธรณ์ตามคำตัดสินนั้นชิลงแดงเดอะบอกโดและผู้ถือหุ้นได้รับแจ้งจากแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปถึงความตั้งใจที่จะไม่ดำเนินการหารือที่เริ่มขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีจุดประสงค์เพื่อซื้อสโมสรแถลงการระบุการตัดสินใจครั้งนี้อธิบายได้จากค่าใช้จ่ายจำนวนมากของสนามในปีต่อๆไปแต่ยังรวมถึงบริบททางด้านเศรษฐกิจโดยรวมของฟุตบอลฝรั่งเศสอีกด้วย บอกโดได้รับอนุญาตให้อยู่ในการพิจารณาคดีครั้งแรกโดยหน่วยงานเฝ้าระวังทางด้านการเงินของฟุตบอลฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนแถลงการจาก FSG เสริมว่าแม้เราจะผิดหวังที่ไม่พบผลลัพธ์ที่เป็นไปได้แต่เราหวังว่าสโมสรและแฟนบอลจะพบเจอแต่สิ่งดีๆในอนาคตก็ถอนตัวจากการซื้อสโมสรบอกโดนะฮะสำหรับ FSG แกเรต เซาเกตลาออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติอังกฤษหลังคุมทีมมา 8 ปี แฟนบอลลิเวอร์พูลคงอยากรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับมีความสัมพันธ์ที่แปลกๆกับแกเรต เซาเกตมาตลอด ถึงการถกเถียงว่าแฟนบอลมองทีมชาติอังกฤษยังไง ก็มักจะเน้นไปที่เรื่องของเซาเกตใช้งานนักเตะจากลิเวอร์พูลนี่แหละนะฮะ เห็นได้ชัดเจนจากยูโร 2024 ล่าสุดนะครับที่แกเรต เซาเกตเรียกนักเตะลิเวอร์พูลติดทีม 4 คนแต่ตัดออกไป 2 คนที่เหลือก็มี 1 คนไม่ได้ลงเล่นและอีกคนก็เหมือนโดนโยนเป็นแพ้รับบาปให้กับทีม แต่เซาเกตก็คงคิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกต้องแล้วเพราะอังกฤษเข้าชิงยูโร 2 สมัยติดแถมผลงานรวมๆของเขาก็ทำให้เขาเป็นรองเพียงแค่เซอร์อัลฟ แรมซี่ตำนานกุนซือทีมชาติอังกฤษเลยทีเดียว แต่ที่ยังคงเป็นปริศนาก็คือทำไมนักเตะลิเวอร์พูลถึงโดนเมินทั้งๆที่ช่วงเวลานั้นเจอร์เก้นคล็อปก็พาทีมลิเวอร์พูลกลับมาเป็นทีมระดับโลกได้แล้ว ดูจาก4ทัวร์นาเมนต์แมตช์ใหญ่มีนักเตะลิเวอร์พูลแค่3คนที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติแถม1คนก็ไม่ได้ลงเล่นเลยอเล็กซานเดอร์อาร์โนลงเล่นเป็นตัวจริง3เกมตัวสำรอง3เกมรวมเวลาก็แค่ 146 นาที ส่วนเฮนเดอร์สันได้ลงเล่นทั้ง 3 ทัวร์นาเมนต์แมตช์แต่ก็ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงในยูโร 2020 จริงๆเซาเกตก็ไม่ได้โง่นะครับ เขาเคยบอกว่าผมเคารพสโมสรลิเวอร์พูลมาก ผมรู้ว่ามันเป็นเมืองที่ไม่เหมือนใคร มีประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ มีความคลั่งไคล้ในเกมสุดๆ และยังมีความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของตัวเองอีกด้วย เซาเกตพูดถูก แต่ตอนนี้เขาไปแล้ว ก็ต้องรอดูกันว่าใครจะมาแทนที่ และจะใช้งานนักเตะลิเวอร์พูลยังไง โดยเฉพาะเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนที่การโยกไปเล่นเป็นกองกลางยังไม่เข้าที่เข้าทาง แถมยังต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงแบ็คขวากับไคลวอลเกอร์อีกต่างหาก ส่วนโจโกเมสน่าจะได้โอกาสลงเล่นบ้าง เพราะเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ 3 คนที่จะก้าวขึ้นมาจากทีม U21 ปี ทั้งเคอร์ติสโจน จาเรลคอนซาและฮาวิเอเลียตดูที่จะเก่งเกินทีม U21 ปีของอังกฤษไปแล้ว โดยทั้ง 3 คนคงอยากจะรู้ว่าใครจะมาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมชาติอังกฤษ โดยณตอนนี้ลีคาสลีย์กุนซือทีมชุด U21 ปีของทีมชาติอังกฤษก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งเหมือนกัน แต่ไม่ว่าใครจะมาคุมทีมชาติอังกฤษ นักเตะลิเวอร์พูลก็น่าจะได้รับโอกาสมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 17 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ